สวัสดีครับทุกคน นี่คือห้อง Savebox ขอเอาชีวิตรอดก่อน วันนี้เราจะมาเล่น Forsaken ให้ทุกคนดูกัน เอ้ย นั่นมัน One Egg นี่หว่า ไอหนึ่งไข่ เออ ว่าเป็นฮีโร่ เป็นฮีโร่กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว เอาสิ ว้าวนะเฮ้ย อย่ามา magic machine อะไรแถวนี้ เอาไม่โดนนะ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ อย่างนี้คือไม่โดนนะ โอ้ย 007 N7 เอ้ย ไปคนแรกเลย อะไรวะ สวัสดีครับทุกคน ได้เวลาเปิดคลิปอย่างเป็นใจและดีใจกันแล้ว ฮีโร่เป็นผู้ประสบภัย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมทีหลัง เดี๋ยวขอเต้นก่อน มารอบต่อมา เจอด่านนี้ซะด้วย ฆาตกรคือ slasher ใช่ไหม ไม่เห็น จึ๊บ ฮะ อ๋อ โนริ ฆาตกรคือโนริ โอเค เจอแล้ว โอ้ ตบไปหนึ่งที ตัวปลอมหรือตัวจริงวะ โอ้ ตัวจริงอยู่นี่ ตัวจริงว่าวไป ซ่อม เครื่องต่อ หิวเงินเว้ยหิวเงิน ไอ้007นั่นมันทำอะไร เพชรเลส เป็นตัวที่ใช้ดีนะเนี่ย มาจากไหน จากทางนั้นเหรอ ฮะ มันมีสองตัว ขอฟันได้ไหม ขอฟันนะ ไปแล้วนะ เอ้า เชิด เฮ้ย อันนี้เครื่องหลอนยานี่หว่า ทำไมเมื่อกี้ทำเสร็จแล้ว ใครๆก็เห็นใช่ไหม ใครๆก็เห็น อันนี้พวกแจกเงินฟรีใช่ไหม ไอตัวนี้มีพวกแจกเงินฟรีมันเล่นอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย มันพุ่ง มันพุ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันพุ่ง มันพุ่ง มันพุ่ง มันฆ่าคน มันกำลังฆ่าคน ดูทามจะย่อ ขอเดินนะ ตุ๊บ ไปละ อุ้ยได้เงินฟรีอ่ะ พวกแจกเงินฟรีนะเนี่ย เล่นเซิร์ฟเดิมนั่นแหละ เมื่อกี้มันพวกแจกเงินฟรีอ่ะ เออเออแล้วผมมาไงคราวนี้ เอ้ยนอตฟาโตเหรอ เอาดี อะไรอ่ะ มายืนคุยกันอะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าสองคนซ้อนกัน ปั่นไฟชีวิตมีความสุข ชีวิตมีความสุขไม่สนว่าจะมีฆาตกรไหม โอเค เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว อุ้ย แต่ไม่โดน หูยล่องหน ไม่เด่นมากมั้งน่ะ โคตรไม่เด่นเลย โอ้โอ้โอ้มันกัดคอแล้ว โอ้ย ตัวระเบิดเลย เศษกระจุยกระจาย สยองขวัญ ไปดีกว่า ไปซ่อมเครื่องดีกว่า โอ้ บ็อกซี่โคล่า น่ากินซะเกิน ฉันต้องการความซ่าในจิตใจในชีวิตของฉัน เอ็งมาเต้นอะไรเนี่ย โอ้ คนอื่นเขาจริงจังกัน นี่ มูนวอล์กเลย เฮ้ย เฮ้ย มาเต้นแล้ว อุ้ย หน้ายิ่งเครียดอยู่ จะมาเต้นอะไร โอ้ นั่นไงนอสเฟอราตู ปีกโคตรใหญ่เลย ใหญ่ อุ้ย อะไรมันจะน่ากลัวขนาดนั้น ไปดีกว่า ไม่อยากติดลิขสิทธิ์ เออ คนหาย มาไหม ไม่มา มองบนฟ้าให้ดี จะมีค้างคาวแห้งโผล่มา ไปเก็บคุกกี้ดีกว่า เดินเก็บแบบชีวิตมีความสุข มาไหม วิ่งดีกว่า เริ่มออกวิ่งแล้ว ความกลัวเริ่มครอบงำ มีคนตายตั้งสามคนน่ะ มีคนออกตั้ง โอ้โห เหลือสามคนถ้วน ถามจริงเหอะพี่ อุ้ย ศพคนอยู่ตรงนั้น โอ้โห เหลือสองคน เหลือบัก 007 เอ็งหยุดเต้นนี้มันเด่น เก้า โอ้ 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 อุ้ย 007 รอดแน่ๆ ยังไงมันก็ต้องรอด อุ้ย ทำไมเขาเล่นเก่งจังวะ โอ้โห อย่างไรนี่อย่างไร วิ่งละ วิ่งละ โอ้โห โอ้โห ตอบ เออ โดนกัดกินสมอง เอ้ย เอ้ย เอาอย่างไร อย่างไร โอ้ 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 โอ้โหย ทำไมเก่งจัง โอ้โห โอ้โหย โอ้โห โอ้โหย ความตายอยู่แค่เอื้อม โอ้โห โอ้ โอ้ แอะ เออ เออ อากาศ ตายเลย อุ้ย เก็บกดแล้ว อุ้ย 13 แล้วเนี่ย โกรธแล้วนะ เฮ้ย มีคนเป็น 21 ด้วย คราวนี้คือ Crush to me Oh my god John Doe Oh my god โอ้ ไม่นะ John Doe John Doe ต่อมา โอ้โห ด่านมีพิษซะด้วยอ่ะ เอ้ย จอห์นโดมันคู่กับมีพิษอะ ฮะ ฮะ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะเมื่อกี้ แสงสีอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น ซ่อมด้วยดี ชิวกายอะครับ ชิวกาย โอ้ย อุ้ย มันจะเอาเราคนแรกเลย อ้าว โอ้ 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 เอายังไง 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 เอาไง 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 เดินผ่านเครื่องเลย เอาไง จุก เอาสิ กลายเป็นลูปเปอร์แล้ว จังหวะนี้ งง เอาไง งง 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 เอา เอา ตีว่าว เอา ตีอากาศไปหนึ่งที เอา เอาไง เอา โอ้ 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 จะตาย จะตาย โอ้โห แหละ เออ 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 เพิ่งมาได้นิดเดียวเอง อะไรวะ เขาเล่นเก่งเกินไปอ่ะ ทำไมอยู่ดีๆ โดนเล็งอ่ะ แค่เป็นเชลสกี้เอง เดี๋ยวดูคนอื่นดีกว่า 007 N7 กำลังวาร์ปหนี ไม่นะ ลูเซกากำลังถูกไล่อย่างโหดเหี้ยม เออ ไม่นะ อย่าทารุณกรรมสัตว์เลย เอ๊ะ เดี๋ยว มันไม่ใช่สัตว์นี่หว่า เออ ฆ่าอย่างโหดเหี้ยม โหดร้ายซะเหลือเกินอะ ตายแน่ ไอ้ 007 ตัวนี้ อุ้ย ดูหน้าสิ ปลื้มปริ่มกับการได้ฆ่ามากเลยอ่ะ โอ้โหย อย่างเท่ โห โอ้ย โอ้โหย ฟันกันเข้าไป โอ้โห โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกัน